ฝรั่งเศสมีกรณีเหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้น
ครับ
แต่ไม่ใช่ช็อกแบบอุบัติเหตุนะ
แต่เป็นช็อกไพรส์ใช่ไหม
ช็อกแบบว่าไปเห็นอาหารที่น่าจะอร่อย
อ่า
ปรากฏว่าไม่อร่อยน่ากลัวขยะแขยงอะไรประมาณนี้นี่นะคะ
อยากเห็นแล้วฮะ
เป็นเว็บไซต์ The Mirror นะคะนำเสนอคลิปวิดีโอค่ะ ที่ลูกค้ารายหนึ่งเขาโพสต์แฉร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อ Quicks
อุ้ย นี่คืออะไร
เนี่ยจริงๆมันเป็นร้านขายปีกไก่ทอดไงลูกค้าเขาสั่งปีกไก่ ปรากฏได้หัวไก่ติดมาลักษณะถูกทอดเกรียมเชีย ลูกค้าบอกช็อกเห็นแบบนี้แล้วขยะแขยงไม่กล้าทานเลย นี่ถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ Live Leak นะคะ มีผู้คลิกเข้าชมกว่า 20,000 ครั้ง แล้วก็พูดตรงกันกับลูกค้ารายนี้เลยบอกโอ้โห
ว่า
ขยะแขยง เสิร์ฟได้ยังไง
คือ
อยากจะให้ร้านปลดพนักงานออกรับผิดชอบที
ขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็อาจจะมีปนมามั่งป่ะ แต่ก็คือความหมายก็คือมันก็ไม่น่าจะปนหัวออกมาใช่ไหม
คือบางคนเขาบอกว่าเขาอยากทานถ้าแบบที่แบบมันไม่เห็นหน้าเห็นตาไก่ไง
อ๋อความรู้สึกของสาวๆเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นผมผม่
ใช
ก็เฉยๆนะแต่มันอาจจะแบบแปลกแค่นั้นเอง
<laughs> เผลอๆทานด้วยไหม
ไม่ <laughs> ไม่ขนาด
<laughs>